สวัสดีค่ะ ออกัสสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตลาดใช่ไหม ออกัสมาซื้ออะไรบ้าง มาซื้ออะไรบ้างที่ตลาด
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้อะไรเลยนะคะ วันนี้มาตลาดสดราษีไศลนะคะ ตลาดสดพี่น้อง มาตลาดสดมื้อนี้เห็ดหลายหลาย เห็ดฝนตกเห็ดออกเนาะจ้ะเนาะ สุดฤทธิ์สุดเดชจ้า อันนี้ก็ในส่วนของทางเข้าเด้อค่ะเด้อ นี่ทางเข้าตลาดสดของเฮา ตลาดราษีนี่ฝนตกนี่ยังครึ้มยังหยังอยู่นะคะ นี่ทางเข้าไป เฮาก็เข้าไปเลย บัดนี้นี่ เข้าไปปุ๊บนี่เฮาก็สิพ้อเลยนี่เห็ด พี่น้องเบิ่งเห็ดติล่ะ เห็ดออกอย่างคัก เห็ดหลาย ผลหมากรากไม้มีเบิด คนหลายหลาย มื้อนี้คนย่างตลาดอย่างหลาย ผู้ชงผู้ชายก็หลาย บ่อึด เบิ่งติล่ะ บักเงาะโล 35 3 โล 100 เห็ดก็มี บักฮุ่ง บักแตง บักฟัก บักแฟง มีเมิดซุคู่ซุแนว ไป อันนี้ก็เป็นผัก นี่ก็เห็ดอีกแล้ว เห็นบ่นี่ เห็ดเลย เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดหยัง เห็ดไข่ นี่ก็ปลาดุก ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุก ปลานิล ฝั่งนี้คือปลาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ไปทางพุ้นก็สิเป็นผักนะคะ อันนี้ก็อาหารสด ไก่นะคะ ไก่ ค่ะ บัดทีนี้ฝั่งทางนี้มาก็สิเป็นผัก นี่ 3 ถุง 20 3 ถุง 20 นะคะ ผักบ่อึดบ่อยาก อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ข้างหน้าก็สิเป็นปูปลานาน้ำ ปลาน้ำมูลน้ำหยังของเฮา เบิ่งติล่ะ นี่มีเบิดซุปลา จักชื่อปลาหยังแน่ ฉันก็บ่รู้เรื่องนะคะ นี่ก็เป็นผักหญ้าข้างหุ่น ผักอีตู่อีตอยนะคะ ผักชีผักศอก ต้นหอมต้นหยัง มีเหมิดซุผักซุแนว แครอทแคเอย แล้วก็ต่อด้วยผลหมากรากไม้นะคะ ผลหมากรากไม้ก็มี แล้วทางนี้ก็สิเป็นผักพื้นบ้านตะเฮานะคะ หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา แล้วก็ผักอีตู่ ผักชี ผักหยัง หอมเปรย์ หอมหยัง แล้วก็ต่อด้วยเห็ดนะคะ เห็ดอีกแล้ว เห็ดหลายหลาย ตลาดราษีเห็ดหลายแท้ เห็ดใคร ใครใครก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็ดใคร เห็ดใครนะคะ มีเบิด เห็ดละโงกก็ออกพี่น้อง เห็ดละโงกโลละ 300 แม่ค้าว่า แม่นหยังนั่นว่าโล 300 หลายว่าซั่น มีเบิด เบิ่งติ เห็ดละโงกนี่จานละ 150 แล้วว่านี่จานเล็กน้อยๆ นี่จานน้อยๆ นี่ 150 แล้วว่าเห็ดละโงก คือขายเป็นโล โลละ 300 แล้วว่าซั่น เห็ดละโงกก็ออกหลาย มีเบิดซุเห็ด ทั้งดอกจุ่ม ดอกบาน ดอกเฒ่า ดอกแก่ มีเบิดซุดอกซุหยังนะจ๊ะ เห็ดหลายแฮง บักเขือ บักแตง บักเล่น บักอือ บักโตน มีหมดนะคะ แล้วก็เบิ่งภาพเห็ดค่ะ แล้วก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ จบลาไปเท่านี้ สวัสดีค่ะ